ข้อนี้นะครับเราไปดูกันนะครับข้อนี้เราไปดูกันเขาบอกว่ายอดเขาสองสองลูกเนี่ยอยู่ใกล้เคียงกันนะครับอยู่ใกล้เคียงกันโอ้โห <laughs> อยู่ใกล้เคียงกัน นะครับอยู่ใกล้เคียงกัน จุดเดือดนะครับจุดเดือดของน้ำที่ยอดเขาทั้งสองเนี่ยต่างกันห้าองศาเซลเซียสนะครับจุดเดือดของน้ำ นะครับจุดเดือดของน้ำต่างกันห้าองศาเซลเซียส จงคำนวณว่ายอดเขาทั้งสองลูกเนี่ยนะสูงต่างกันเท่าไหร่นะสูงต่างกันเท่าไหร่เรื่องนี้นะครับน้องจะได้เรียนอยู่ตอนมสองนะเรื่องของบรรยากาศนะครับความดันบรรยากาศ นะความดันบรรยากาศ นะซึ่งเครื่องมือที่ใช้วัดความดันชื่ออะไรนะชื่อบารอมิเตอร์ใช่ไหมนะในบารอมิเตอร์เนี่ยก็จะมีของเหลวนะครับของเหลวก็คืออะไรครับปลอดใช่ไหมนะความสูงเท่าไหร่นะเจ็ดร้อยหกสิบมิลลิเมตรปลอดนะครับนะถ้าเราวางไว้ที่ระดับน้ำทะเลนะครับมันจะเต็มนะครับของเหลวเนี่ยก็คือปลอดที่อยู่ที่อยู่ในบารอมิเตอร์เนี่ยมันจะเต็มมันก็คืออยู่ที่เจ็ดร้อยหกสิบมิลลิเมตรปลอดแต่ถ้าน้องขึ้นไปสูงๆนะครับนะขึ้นไปสูงๆนะแน่นอนครับมันก็จะลดเพราะอะไรเพราะความดันบรรยากาศลด นะครับมันก็จะลดลงนะซึ่งลดลงนั่นแหละก็คือความสูงนะโดยหนึ่งมิลลิเมตรปลอดเนี่ยเท่ากับความสูงสิบเอ็ดเมตร แสดงว่าทุกๆความสูงสิบเอ็ดเมตรนะครับความดันลดลงหนึ่งมิลลิเมตรปลอด โอเคไหมเริ่มกลับมาหรือยังความจำเริ่มกลับมาหรือยัง นะเริ่มกลับมาแล้วนะ <laughs> นะอ่าแต่ทีนี้ข้อนี้เขาไม่ได้ถามหาจุดนั้นครับ เขาถามหาว่าจุดเดือดของน้ำเนี่ยต่างกันห้าองศาเซลเซียส นะครับดังนั้นข้อนี้น้องต้องมีพื้นฐานอีกว่าเฮ้ยทุกๆความดันนะครับยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตรประหลอดนะครับ นะทุกๆความดันยี่สิบเจ็ดมิลลิเมตรประหลอดนะครับจุดเดือดนะครับจุดเดือดของน้ำ นะจุดเดือด นะจุดเดือดของน้ำนะครับ นะจุดเดือดของน้ำลดลงเท่าไหร่ครับหนึ่งองศาเซลเซียส นะหนึ่งองศาเซลเซียสหรือนะครับความสูงนะ อ่าสิบเอ็ดใช่ไหมหนึ่งมิลลิเมตรประหลอดเท่ากับเท่าไหร่นะสิบเอ็ดเมตร อ่าเป็นเท่าไหร่สองร้อยเก้าสิบเจ็ดใช่ไหมสองร้อยเก้าสิบเจ็ดดังหรือทุกๆสองร้อยเก้าสิบเจ็ดเมตรนะครับนะทุกๆความสูงหนึ่งอ่าสองร้อยเก้าสิบเจ็ดเมตรนะครับหรือยี่สิบเจ็ดมิลลิเมตรประหลอดเนี่ย อ่าจุดเดือดน้ำจะลดลงต่ำกว่าหนึ่งองศาอาจจะลดลงหนึ่งองศาอ่าเอาง่ายๆเลยถ้าน้องไปต้มน้ำอยู่บนยอดเขาที่สูงสองร้อยเก้าสิบเจ็ดเมตรเนี่ยน้องจะได้จุดเดือดของน้ำที่เท่าไหร่ครับที่อุณหภูมิเก้าสิบเก้าองศาเข้าใจในสิ่งที่พี่พูดไหมครับถ้าเข้าใจขอหัวใจมารัวๆนะครับถ้าเข้าใจขอหัวใจมารัวๆ โอเคไหม ได้นะ อ่ะดังนั้นนะครับข้อนี้โจทย์ถามอะไร โจทย์ถามจุดเดือดนะต่างกันห้าองศา นั่นแสดงว่าหมายความว่าอะไรครับหมายความว่า หนึ่งองศาเนี่ยก็คือเท่าไหร่ครับก็คือต่างกันยี่สิบเจ็ดมิลลิเมตรประหลอดดังนั้นห้าองศาก็คือยี่สิบเจ็ดคูณด้วยห้า เห็นไหมยี่สิบเจ็ดคูณด้วยห้าเท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบห้ามิลลิเมตรประหลอด นี่คือที่มันต่างกันนะครับนี่คือที่มันต่างกันต่างกันเท่าไหร่นะหนึ่งร้อยสามสิบห้ามิลลิเมตรประหลอดนะครับนี่คือที่มันต่างกัน นะโอเคไหมมิลลิเมตรประหลอดทีนี้โจทย์ถามความสูงนะว่ามันต่างกันเท่าไหร่นะซึ่งทุกๆความสูง สิบเอ็ดเมตรนะครับเท่ากับหนึ่งมิลลิเมตรประหลอดใช่ไหมนะดังนั้นหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับคูณสิบเอ็ดครับ ก็จะได้เป็นความสูงแล้วความสูงก็คือหนึ่งสี่แปดห้าเมตร